สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะครูดวงนะคะจะมาขอชี้แจงนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายค่าเครื่องแบบและค่าอุปกรณ์การเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/3นะคะที่ครูดวงกับครูจุ๊บเป็นที่ปรึกษานะคะซึ่งตอนนี้นะคะทางโรงเรียน ก็ได้มอบ เช็คมาให้กับทางครูที่ปรึกษาแล้วนะคะครูที่ปรึกษาก็ได้ไปขึ้นเช็คมาเรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะ โอนให้กับผู้ปกครองนักเรียนนะคะซึ่งค่าอุปกรณ์การเรียนนะคะ ได้คนละ210 บาทนะคะส่วนค่าเครื่องแบบนักเรียนนั้นได้คนละ450นะคะแต่เนื่องจากว่าค่าอุปกรณ์การเรียนนั้นทาง โรงเรียนนะคะได้ ให้นักเรียนนั้นมารับเป็นค่า อุปกรณ์การเรียนเป็นค่าสมุดค่า อุปกรณ์การเรียนที่รับในวันที่มามอบตัวแล้วนะคะทุกคน 100% นะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของค่าอุปกรณ์การเรียนนะคะทางโรงเรียนก็จะ โอนจ่ายให้กับฝ่ายสวัสดิการนะคะทางครูก็จะขอโอนจ่ายทางฝ่ายสวัสดิการดังนั้นนะคะที่ผู้ปกครองจะได้รับนะคะก็เป็นค่า เครื่องแบบนักเรียนนะคะคนละ450 บาทนะคะดังนั้นคุณครูก็ขอมาชี้แจงตรงนี้นะคะแล้วก็คุณครูจะ รบกวนให้ผู้ปกครองทุกท่านนะคะได้กรอกข้อมูลให้คุณครูนะคะ ใน Google Form เพื่อที่จะได้เป็น หลักฐานนะคะที่คุณครูจะได้โอนเงินให้กับทางผู้ปกครองนักเรียนนะคะซึ่งก็จะมีตัวอย่างให้ดูดังนี้นะคะเดี๋ยวผู้ปกครองจะได้กรอกได้ถูกต้องนะคะ อันนี้เป็นแบบฟอร์มค่าเครื่องแบบนักเรียนนะคะจำนวน450 บาท ก็จะให้กรอกเลขที่ชื่อนามสกุลของนักเรียนนะคะก็ติ๊กนะคะที่ตรงกับความเป็นจริงของ ลูกของเรานะคะจากนั้นก็ไปพิมพ์ชื่อนามสกุลของผู้ปกครองนักเรียนนะคะเกี่ยวข้องเป็นอะไรนะคะพ่อแม่ปู่ย่าหรือตายายเป็นต้นนะคะแล้วก็มีความประสงค์จะให้โอนเงินเข้าบัญชีอะไรคะบัญชีพร้อมเพย์หรือเข้าบัญชีธนาคารทั่วไปก็ติ๊กเลือกนะคะก็พิมพ์ชื่อธนาคารเลขที่บัญชีธนาคารนะคะชื่อเจ้าของบัญชีผู้ที่จะรับเงินนะคะแล้วก็ก่อนที่จะกรอกก็รบกวนตรวจสอบข้อมูล อีกทีอีกครั้งนะคะให้ถูกต้องนะคะแล้วก็ค่อยกดส่งโอเคไหมคะแค่นี้ค่ะแต่ว่าอยากย้ำว่าช่วยกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยว่าครูดวงจะกำหนดให้ส่งแค่ครั้งเดียวนะคะให้ถูกต้องนะคะแต่ถ้าผิดพลาดประการใดก็ติดต่อกับครูดวงโดยตรงนะคะเพื่อว่าคุณครูดวงจะได้เอาเลขบัญชีนี้ให้กับคุณครูจุ๊บนะคะไปคุณครูจุ๊บก็จะดำเนินการถ่ายโอนเงินให้กับผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าใครส่งมาเร็วก็จะได้รับโอนเงินเร็วนะคะก็ฝากแจ้งผู้ปกครองเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ